สวัสดีครับท่านผู้ชมและพี่ๆช่างทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thaiwatsadu Channel เทคนิคงานก่อสร้าง วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการติดตั้งหลังคา UPVC ว่าแตกต่างจากหลังคาเหล็กและหลังคากระเบื้องยังไง เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันเลยครับ พี่ๆช่างหลายๆคนอาจจะเคยเจอปัญหาเกี่ยวกับการเลือกใช้วัสดุหลังคานะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเสียงดังขณะที่ฝนตกนะครับหรือเรื่องอุณหภูมิความร้อนจากตัววัสดุหลังคา หรือแม้แต่ตัวน้ำหนักของวัสดุเองนะครับที่ทำให้เกิดความยากลำบากในการติดตั้งนะครับในวันนี้ผมมีวัสดุตัวหนึ่งที่จะมาแนะนำให้กับพี่ๆช่างทุกคนได้เลือกใช้กันนั่นคือแผ่นหลังคาไวนิลนั่นเองครับด้วยคุณสมบัติเด่นในเรื่องของการซับเสียงได้ดีลดอุณหภูมิใต้หลังคาโดยไม่ต้องติดฉนวน น้ำหนักเบาติดตั้งง่ายนะครับและไม่เป็นสนิมตลอดอายุการใช้งาน นอกจากนั้นยังมีความยืดหยุ่นไม่กรอบแตกง่ายนะครับเหมาะสำหรับบ้านอาคารที่พักอาศัยหรือแม้กระทั่งโรงจอดรถนะครับสามารถติดตั้งได้ทุกรูปแบบครับ ครับซึ่งหลังคาไวนิลตัวที่เราจะนำมาสาธิตวิธีการติดตั้งในวันนี้ก็คือแผ่นหลังคาไวนิลรุ่น Winter Roof Plus นะครับจากแบรนด์ VG ที่มีความหนา สองมิลลิเมตรนะครับมาพร้อมกับเทคโนโลยี Multi Layer UPVC นะครับยืดหยุ่นแต่ทนทานใช้งานได้นานกว่า สิบห้า ปีครับพื้นผิวเคลือบสีพิเศษ ไอ อาร์ UPVC มาตรฐานระดับโลกและ ไอ อาร์ เอ เอส เอ คุณภาพสีเทียบเท่าอุตสาหกรรมรถยนต์ป้องกันความร้อนและการซีดจางของสีรองรับทั้งแปเหล็กและแปไม้ติดตั้งง่ายสามารถติดตั้งร่วมกับแผ่นหลังคาเหล็กเมทัลชีตและแผ่นโปร่งแสงลอน เจ็ดหกศูนย์ ได้โดยที่ไม่ต้องรื้อเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดครับ และวัสดุอุปกรณ์ที่เราใช้ในการติดตั้งวันนี้ก็มี แผ่นหลังคาไวนิล VG รุ่น Winter Roof Plus สีขาว ครอบชนผนัง ครอบสันหลังคา ครอบข้าง Universal Plus ส่วนเครื่องมือที่ใช้ในการติดตั้งก็จะมีสว่านไฟฟ้าไร้สาย เครื่องเจียร์ ตลับเมตร เตาสำหรับตีเส้น หัวเตเปอร์ปลายสว่านขนาด สอง นิ้วถึง สอง นิ้วครึ่ง ฝาครอบน็อตไวนิล และ พี ยู สำหรับงานหลังคา ครับในขั้นตอนนี้ก่อนที่เราจะทำการสาธิตวิธีการติดตั้งหลังคากับโครงจำลองขนาด สาม เมตรคูณ สองจุดหนึ่ง เมตรนะครับเราจะต้องทำการวัดเพื่อเช็คขนาดโครงสร้างให้ถูกต้องก่อนนะครับเพื่อที่จะคำนวณจำนวนแผ่นหลังคาให้พอดีกับขนาดของโครงที่เราต้องการจะติดตั้งนะครับสำหรับวิธีการคำนวณจำนวนแผ่นหลังคาของแผ่นหลังคารุ่น Winter Roof Plus นะครับเราจะใช้ความกว้างของโครงหลังคาที่ สาม เมตรนะครับหารด้วยความกว้างของขนาดแผ่นหลังคา ศูนย์จุดเจ็ดหก เมตรนะครับหักระยะซ้อนทับแล้วเราก็จะได้จำนวนแผ่นหลังคาที่จะต้องใช้ในการติดตั้งภายในวันนี้นะครับ เมื่อได้จำนวนแผ่นแล้วเราก็จะมาเริ่มทำการตัดแผ่นตามความยาวที่ต้องการด้วยเครื่องเจียใส่ใบตัดเหล็กขนาด สี่ นิ้ว ก่อนเริ่มทำการติดตั้ง ควรตรวจสอบระยะแปให้ได้ตามมาตรฐานที่กำหนด โดยระยะแปของรุ่น Winter Roof Plus สีขาว เป็นนวัตกรรม Beyond หนึ่งร้อย ทำให้สามารถวางระยะแปได้กว้างถึง หนึ่งร้อย เซนติเมตร ส่วนแผ่นสีเทาและสีน้ำตาลเข้ม ระยะแปไม่เกิน หกสิบ เซนติเมตร ครับเราจะเริ่มทำการวางแผ่นหลังคาแผ่นแรกนะครับ โดยที่ให้ตัวขอบแผ่นหลังคาเนี่ยเสมอกับโครงหลังคานะครับ แล้วก็ปล่อยให้ปลายหลังคาเนี่ยยื่นจากเชิงชายประมาณ สิบ เซนติเมตรนะครับ และช่างก็จะทำการยึดสกรูพร้อมฝาครอบสกรูนะครับ เข้ากับลอนแผ่นหลังคาลอนที่หนึ่งนะครับ ทำการดีดเต้าเพื่อกำหนดแนวยึดสกรูให้ตรงกับระยะแปบนโครงเหล็ก แล้วยิงด้วยสกรูหัว taper ปลายสว่าน ยาว สอง นิ้วถึง สอง นิ้วครึ่ง โดยให้วางฝาครอบน็อตลงบนจุดที่จะยึดสกรูก่อนแล้วค่อยยิงสกรูจนหัวน็อตต่ำกว่าฝาครอบ จากนั้นทำการปิดฝาครอบน็อตโดยใช้นิ้วกดให้มีเสียงดังคลิก เพื่อความสวยงามและป้องกันน้ำเข้า ครับเมื่อเราได้ทำการติดตั้งแผ่นหลังคาแผ่นแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราจะทำการติดตั้งแผ่นหลังคาแผ่นถัดไปนะครับ โดยที่ให้ลอนแรกของแผ่นหลังคาแผ่นที่สองเนี่ยทับกับลอนที่ห้าของแผ่นแรกนะครับ จากนั้นช่างก็จะยิงสกรูพร้อมกับฝาครอบตามแนวเตาที่เราได้ดีดไว้ตั้งแต่แรกนะครับ วางระยะสำหรับยึดสกรูสำหรับแผ่นถัดไป และทำซ้ำต่อไปเรื่อยๆจนจบ เมื่อมาถึงแผ่นหลังคาแผ่นสุดท้าย หากขนาดของแผ่นหลังคาไม่พอดีกับโครงเหล็ก สามารถที่จะดีดเต้าและตัดปลายแผ่นให้พอดีกับโครงเหล็กได้ ครับ ตอนนี้เราได้ทำการติดตั้งแผ่นหลังคา UPVC รุ่น Winter Roof Plus จากทาง VG เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมฝาครอบสกรู UPVC นะครับ ช่วยป้องกันทั้งการรั่วซึมและอายุการใช้งานที่ยาวนานนะครับ นอกจากนั้นยังจะมีวัสดุเก็บงานที่เราเรียกว่า Flashing Universal Plus นะครับ ซึ่งเป็นวัสดุ UPVC เช่นเดียวกับตัวแผ่นหลังคานะครับ ซึ่งสามารถนำมาปรับใช้ให้เหมาะสมกับทุกหน้างานได้ง่ายดายนะครับ นอกจากตัว Flashing Universal Plus ที่เราได้ทำการสาธิตวิธีการติดตั้งไปแล้วนะครับ เรายังมีตัว Flashing ครอบจั่วนะครับที่เหมาะกับโครงหลังคาที่มีขนาดองศาของจั่วที่ หนึ่งร้อยสิบ องศา เพื่อเพิ่มความสวยงามเนื่องจากตัว Flashing ครอบจั่ว หนึ่งร้อยสิบ องศาเนี่ยจะทำออกมาหน้าตาเหมือนกับตัวแผ่นหลังคา ครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำการติดตั้งตัว Flashing Universal Plus เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในทั้งในส่วนของตัวครอบข้างแล้วก็ตัวครอบจั่วนะครับ รวมไปถึงตัวฝาครอบสกรูนะครับ เราจะสังเกตได้ว่าตัววัสดุทั้ง สาม ส่วนนี้นะครับ จะเป็นวัสดุที่เรียกว่า UPVC เหมือนกันทั้งหมดนะครับ ซึ่งช่วยในเรื่องของตัวอายุการใช้งานนะครับที่อยู่ได้นานเกิน สิบห้า ปีเลยนะครับ ระหว่างการติดตั้งควรทำการดีดเต้าหรือขึงเอ็นเพื่อล็อกแนวยิงสกรูทุกจุดให้ตรงกับแนวแปเพื่อความง่ายและแม่นยำในการติดตั้งครับ ในการยิงสกรูต้องระวังอย่ายิงสกรูแน่นจนเกินไปเพื่อป้องกันการยุบตัวของวัสดุหลังคา ใช้ระยะแปตามบริษัทกำหนดสำหรับแต่ละรุ่นและห้ามยิงสกรูบนแผ่นหลังคาในตำแหน่งอื่นๆนอกเหนือจากที่บริษัทกำหนด หากช่างทุกท่านได้ติดตั้งตามวิธีที่ผมได้สาธิตไปนะครับรับรองเลยครับว่าท่านจะได้หลังคา UPVC ที่มีทั้งความสวยงามและตอบโจทย์การใช้งานทั้งในเรื่องของการซับเสียงการป้องกันความร้อนไม่เกิดสนิมตลอดอายุการใช้งานนะครับและรับประกันกันยาวๆไปถึง สิบ ปีไปเลยครับหากท่านใดสนใจแผ่นหลังคา Winter Roof Plus จาก VG ที่มาพร้อมกับคุณภาพสีมาตรฐานระดับโลกทนทานทุกสภาพอากาศและมีระยะความยาวแผ่นที่หลากหลายให้เลือกตอบโจทย์ทุกการใช้งานหรือสนใจสินค้าคุณภาพอื่นๆจากแบรนด์ VG สามารถสั่งซื้อได้ที่ Thaiwatsadu ทุกสาขาหรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยวัสดุ ดอท คอม ได้เลยนะครับและถ้าหากคุณต้องการช่างติดตั้งสามารถติดต่อช่าง วี ฟิก ได้ที่ หนึ่งสามศูนย์แปด ได้เลยนะครับสุดท้ายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อรับชมเทคนิคงานช่างจากรายการ Thaiwatsadu Channel เทคนิคงานก่อสร้างสำหรับวันนี้สวัสดีครับ